สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exam Exam for e Xam 23 e x a m p l e Xam f o r You นะครับวันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Modern Warfare 2เร r a t นะฮะตอนนี้อยู่ในแอคที่2กันแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นแอคที่เขาเรียกว่าเริ่มต้นความความชิบหายบนโลกประมาณนั้นนะก็คือ2ขั้วนหน้าบนโลกประทะกันแล้วนั่นเองนะในเริ่มเ,เริ่มแอคนี้นะครับด้วยรัเสเซีย กับอเมริกานะครับที่ตีกันเนาะก็ต้องขอทําความย้อนกลับไปนิหนึ่งเพื่อเล่าว่าทำไมถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมานะฮะก็จะเป็นเรื่องราวในแอคที่หนึ่งแลวเรื่องราวในแอคที่หนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการเดินเรื่องซะมากกว่าว่าว่าเออทำไมถึงเกิดเหตุปะทะกันระหว่างรัสเซียและอเมริกานะครับซึ่งก็สามารถไปดูในคลิปได้เนาะถ้าอยากดูว่าเออเรื่องราวเป็นไงหรือถ้าอยากฟังตัวนี้ก็ฟังตัวนี้ได้เลยครับขั้นแรกนะครับก็คือว่าอันนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ง่ายๆนะว่าโอเคเอ่อ ไอเมนสคาเฮฟนะครับไอตัวไลน์ในภาคแรกบลูเดอแฟภาคแรกเนี่ยนะก็ถูกยกยอใช่ไหมว่าเป็นเอ่อนิวฮีโร่อเอ้ยฮีโร่อฟนิวลาเซียนนะครับประมาณนั้นก็คือเอาก็คือตรงตรงนั้นเนี่ยพอยต์ตรงนั้นก็คือพอยต์ที่ผมจะพูดถึงในกรณีเนี้ยในกรณีนี้เนี่ยคือว่ามีคนที่แบบสนับสนุนเจ้าสคาเฮฟอยู่อ่ะอืโอเคอันนี้คือพอยต์แรกนะแล้วพอยต์ที่สองก็คือ การที่ PFC อฟซีโจเซฟอเลนครับผมได้แฝงตัวเ,เป็น CAA แล้วนะแฝง,งตัวเข้าไปอยู่กับมาคาลอฟใช่ไหมฮะทีนี้มาคาลอฟก็พาไปก่อความชิบหายที่สนามบินนะครับไปก่อวินาศกรรมไปฆ่าคนไปฆ่าผู้บริสุทธิ์รัสเซียที่นูน่นนะครับที่สนามบินที่รัสเซียนะแล้วในตอนท้ายของโน,นรรสเซียนเนี่ยเจ้ามาคาลอฟก็ยิงตัวเรานะครับก็คือ PFC โจเซฟอเลนเนี่ยที่เป็น C เนะ ตายใช่ไหมทีนี้ศพของ C A. A P F C Joseph Allen คนนี้นะครับก็แมะอยู่ที่นู่นใช่ไหมแล้วทางรัสเซียเนี่ยเขาก็ตรวจสอบย้อนกลับมาเขาก็รู้ว่าเฮ้ยคือมันมีมีตรวจสอบคนตายอะ่ะก็มีผู้บริสุทธิ์แล้วก็ใครห,หลายๆคนตายไปจํานวนเยอะมากๆม,ม,มหาศาลเลย ในในในวันนั้นอะในในวันที่ก่อวินาศกรรมที่สนามบินอะนะแล้วทีนี้หนึ่งในน,นนั้นเนี่ยก็ดันมี CIA ของอเมริกาด้วยเออก็คือ PFC นเชฟอเลนคนนี้แหละจะไปนอนตายอยู่ที่นู่นด้วยแล้วก็อย่างที่เห็นว่าใส่ชุดแบบเดียวกับพวกมาคาลอฟถือปืนพร้อมโอ้โหแสดงว่าเพราอนั้น CIA ก็เลยมองประมาณว่าเฮ้ยนี่แสดงว่าอเมริก,กานี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุวินาศกรรมที่รัสเซียรหรอ เออเฮ้ยคุณมีคุณมีเอี่ยวด้วยนี่วายอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะโอเคนะคเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นตัวจุดชนวนอย่างอย่างอย่างดีเลยแหละเพราะจากก่อนหน้านี้มันมีความคลุกขุนอะไรของมันมาก่อนใช่ไหมแล้วพอเหตุการณ์ที่สนามบินปุ๊บเนี่ยมันก็แบบเหแบบแบบมือนเป็นตัวจุดชนวนชั้นเยี่ยมเลยที่ทําให้ลัสเซนเนี่ยตัดสินใจที่จะบุกอเมริกา โอเคบุก okay. ยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะคือผมต้องเกินก่อนเพื่อเข้าใจสตอรี่เกมนะก็พยายามจะเล่าให้เข้าใจถึงเนื้อเรื่องมันด้วยนะครับถ้าผมเล่าผิดพลาดหรือพูดชื่อยศคนหรือพูดคำใดผิดไปทําให้เนื้อเรื่องเข้าใจผิดไปอะไรยังไงเนี่ย คุณสามารถบอกได้นะแล้วก็พิมพ์บอกไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าเดี๋ยวยังไงผมจะพิมพ์แก้ให้ใต้เดสคริปชันอีกทีหนึ่งนะเผื่อคนที่มาดูคลิปเนี่ยเขาจะได้เข้าใจว่าอ๋อเอออันนี้ผมพูดผิดนะส่วนในเรื่องที่ถูกต้องเนี่ยเออถูกพิมพ์อยู่ด้านล่างแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอ่าเขาจะได้เข้าใจแบบถูกๆก,กันไปนะจะได้ไม่เข้าใจผิดกันเอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอ่ามิชชั่นแรกใน act ที่สองชื่อว่าวูฟอรีนไปเลยครับที่ชื่อว่า,อ,วาอ,อีนนคืมมััหง เก่าๆนะฮะคือโอเคมันเป็นหนังเก่าของเมริกาเนี่ยแหละนะเกี่ยวกับรัสเซียบุกเนี่ยแหละครับแล้วก็มีหนังใหม่เอามาทําเกี่ยวเป็นเป็นเกาหลีเหนือบุกหนังใหม่ชื่อเลดดาวหนังเก่าผมจำไม่ได้ชื่ออะไรอาจจะชื่อฟูเบรินไหมแล้วทีนี้ กลุ่มของคนในหนังเนี่ยชื่อบูเูลีนเขาเป็นกลุ่มของเด็กหนุ่มอเมริกาฮะที่ว่าที่ว่า,า,าพยายามจะรบแบบสงครามกองโจรเพื่อปกป้องประเทศแล้วก็คืนอิสรภาพให้แก่ประเทศเมกาเขาเนี่ยจากการที่รัเสเซียเข้ามาบุกเข้ามายึดครองไปนั่นเองประมาณนั้นอันนี้ประมาณนะโอเคเดี๋ยวไปลองหาดูกันเองนะภาคใหม่ ไม่ใช่พังใหม่เอามันดีใหม่อะชื่อเม็กชื่อเลดดาวมันก็สนุกดีใช้ได้โอเคอันนี้กลับมาถึงตัวเกมกันบ้างดีกว่าตัวเกมตอนนี้เนี่ยก็จะมีนอร์ลัดเฮสคิวเนี่ยติดต่อไปใช่ไหมว่าเฮ้ยทางเรดาร์ของเราเนี่ยตรวจสอบเจอพวกอะไรบางอย่างเข้ามาในเขตนี้เต็มไปหมดเลยนะเออแล้วก็เราก็ติดต่อไปยังเรดาร์ใกล้ๆว่าเอะแล้วคุณเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าเรดาร์ใกล้ๆบอกก็ไม่เห็นอะไรเลยแต่พอมาติดต่อฝั่งนี้นะฮะไอ้นี่ก็ร้องเลยบอกเฮ้ย เจอไฟเตอร์เจ็ o โอเวอร์ไอเก้าห้านะฮะกำลังมากันเต็มเลยอันนี้ก็ส่งโฟลี่เข้าไปนะโฟลี่อยู่ใกล้สุดตรงนั้นเดย์ยูคอปีโอเวอร์ก็ประกาศแบทเทิลสเตชันกันเลยทีเดียวตอนนี้แบทเทิลสเตชันนะครับแล้วตอนนี้เราก็จะได้เป็นเอ่อพิเวทเจมลามิเลสนะครับผมก็เป็นหนึ่งในหน่วยของโฟลี่เขานะครับ เป็นเบฟโพลีซูฟลีนนะฮะวันที่4ี่นะครับไพรเวตเจมสล์ลามิเลสสังเกตวันนะครับตอนเริ่มแมปของแต่ละแมปเนี่ยมันจะมีวันบอกอยู่เพราะนั้นเราเอาวันตรงนี้ครับมาเรียบเรียงทำลายในเรื่องได้เลยนะว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังโอเคเอาละมีคนร่มเข้าโดดลงมาคนไหนที่แบบยังล่มติดอยู่ก็โดนปืนโกลซับหมดอ่ะมีลูกสาวด้วยเฮ้ย BTR ออกเออร็วว้าววิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหยิงรถพังหลบเร็วหลบเร็วโอ้ยิงเสาหายหมดนั่งเลยฮะไม่ต้องไปไนสำหรับปืนที่เราใช้ตอนนี้เป็นเอ,อ่ออ่านไม่ทันสักสักไม่โชย All air support is already engaged. Right นี่เราเรียก air support มาถล่มไอ้รถเมื่อกี้นี่นะฮะแต่ว่าบอกเฮ้ย air support ไม่ว่างว่ะ air support ตอนนี้ทุกลำมาตอนนี้ e n g a g e หมดละคือกำลังประท่าค่าศึกหมดเลยอะไม่ว่างหรอกนะโชคดีเว้ยเจอกัน head Q ก็บอกแล้วบอกจ่าเอาไงดีอะ head Q แม่งงอแงไม่ส่งเครื่องบินมาช่วยเรา เราบอกว่าจา่าบอกเอ้ยใจเรียนอย่าเพิ่งปะทะไอ้เจ้ารถนั่นนะนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนโอเคเราก็นิ่งไว้ก่อนนะตามที่จ่าสั่งเพราะจ่าสั่งครับไปยาวแบบแบบแบบแบแบบบอ่าฮะชื่อมันมือสัมผัสเกือบเอาไงครับผมให้เราโยนสโม,มกนเนตนะฮะ โยนสักสองลูกครับผมอุ้ยหลบกันหลบกันสมอกขึ้นยังอุ้ยสมอกเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าโอเคสมอกขึ้นแล้วฮะเห็นค,ครับสมอกออกแล้วจ้าบอกว่าให้ใช้สมอกเป็นที่กำบังนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเคลื่อนตัวผ่านไอ้รถทุ่งเกรกาะคันนี้ไปนะครับจานำเลยครับผม,มโอ้ยเชี่ยเพื่อนร่วงอ้ยนองสารโอ้ยจริงเพื่อนกูน โอ้าสงสารมากวิ่งวิ่งเพื่อนหงายเลยเฮ้ย,ยๆๆๆเฮ้ยทำไรทำไรไอ้ยี่นั้นติดล่มติดล่มตายซะคือมันมีคนหนึ่งคนนี้นะฮะเขาพยายามแบบว่าเขาโดดล่มลงมาแล้วเขายังแก้ล่มไม่เสร็จเลยอ่ะแล้วเออเรามาเจอก่อนเราเลยยิงเขาซะก่อนเลยนะฮะๆๆโอเคครับไปต่อครับ ่าปืนที่เราใช้นะฮะกลับไปปืนใช้ปืนสั้น M9 ไอ้สัตว์พอมันพูดแล้วผมก็ปอกปืนไม่ได้ก็จะอ่านให้ฟังเออสกาเฮดเดสดอ่อไซส์นะฮะแล้วก็ติดช็อตกันด้านล่างนะครับโอ้โหกำบังก่อนโอเคฮะระเบิดมาหมอบก่อนผมหมอบกดแซดหมอบกับพื้นเลยตอนระเบิดมาเอาละโอ้โหยิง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 อ,อุ้ย,ย,ย,ยกระสุนหมดแย่แล้วชั้ โอ้มากันแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหบ้าจริงนี่แหละลูกซองซะนี่แหละลูกซองซะนี่นะนี่นะมาอีกยมาเหรเนี่ยอืมโอ้ลูกซองสนุกเว้ยใช้ลูกซองใช้ได้อยู่นะฮะเป็นการคอมโบระหว่างปืนกลและลูกซองนี่นะนี่นะเออโอเคนะเดี๋ยวผมจะพาคุณเก็บ enemy intelligence นะครับซึ่งมีอยู่เต็มไปหมดเลยถึง4อันแน่ในแบบนี้โอเคเรามาเก็บชิ้นแรกกันชิ้นแรกอยู่ตรงปั๊มน้ำมันเนาะเก็บซะบเรียบร้อยโอเคครับไปดีโนดีโนดโอ้ยมีรถด้วยอ่าอย่าอินเกจ BTR นะเออนิ่งไว้ก่อนหลบๆไปโอเคเราก็บอกได้เลยครับผมจะยังไม่อินอินเกจ BTR คันนี้หรอก นั่นคือใครนั่นคือเพื่อนอ๋อเพื่อนเพื่อนยืนหลังคาตึกนั้นอยู่โอเคได้เลยฮนะสวยอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณวิ่งเก็บ e อน i n t e เ l i g e เจนก่อนเนาะโอ้โอ้โอ้อืมยู่ไหนวะโอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอืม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 ต้องหมอบต้องหมอบโอเคคู่ครับพี่ผมกำลังตามคุณไปอยู่นะแต่ขออนุญาตหา e อน i n ม e เ l i g e n จนเก็บให้เรียบร้อยก่อนอืม ร้านนี้มีเปล่าวะหรือผมจำผิดผิดร้านหรือเปล่าอนหนึ่งอื้มครับสักคู่ครับพี่สักคู่หนึ่งเปลี่ยนปืนสั้นเป็น r p g ก่อน r อา APC ไปยิง BTR ได้ไหมเนี่ยเ<า>ออแดกซะ BTR เรียบร้อยเอาล้ครับผมส่มงพีอาร่รวมไปแล้วโอเคอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันนะเป็นชิ้นที่ชิ้นที่สองนะครับในแบบนี้เนาะโอเคไปต่อครับเดี๋ยวพาไปโดยเก็บเอดมี่เทอรเน,นสักครู่ครับมันก็เรียกให้เราลุยเข้าไปด้านในนะฮะเร็เวเรามีเลชเข้ามาได้แล้วเออเราก็บอกกู่จ้าใจล่มๆสายซัดเออจะเข้ายัางไงดีละ่ะร้านนี้เออหาทางเข้าแป อ่ะทางนี้แล้วกันเย่ได้ไหมเนี่ยโอเคเดเข้ามาฮะแล้วก็ในร้านนี้ก็จะมีอีกหนึ่งอนเ r นเครับเก็บให้เรียบร้อยนะบาออกครับออกโอเคเดี๋ยวผมพาไปเก็บชิ้นสุดท้ายโอเคิงไปหาเขาก่อนไปรีกูกระจา่คนมาแล้ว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 วิ่ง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 วิงวิ่งวิ่งวิ่งว่งวิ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 ่่งวิ่ง่งวิ่ ลรเตอร์ไปไหนก็คือเครื่องโดนะนะฮะถานะเป็นไงลำบากแย่เลยตอนนี้เราลำบากมากเลยมีหมอ,หมอั้มเขาเรียกไอ้คาร์โบลดันไปดูนะฮะเขาจะมีซัพพลายบ็อกอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีปืนกลอยู่ด้านบนนะให้เราไปนั่นได้เลยนะครับแล้วก็ไอ้คาร์โบลดันที่เป็นหมอตอนนี้เข้าไปดูคนเจ็บด้านในแต่ตอนนี้ประเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องไปเอาเอนมิ่งทรีเซนต์ก่อนนะครับที่ผมตั้งเป้าไว้เพราะฉะนั้นผมมีความจำเป็นจะต้องวิ่งเข้าไปเคลียร์ตึกนี้ ทุกสองมามนี่นะโอ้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 ว่าจริงอืมปอนซะีไปรอครับสักครู่ครับพี่เดี๋ยวรีคุปันตรงนู้นนะขอญาต์ไล่เก็บเอดมิทูริเจนที่ห้องนี้ก่อนอะไรวะเวบียบๆนี่นะเพราะว่ามีอะไรเบียบๆเวีบ,วบครับ โอเคเขาบอกว่าเฮ้ยใช้เออ่บันไดที่ห้องครัวขึ้นไปดันฟ้าได้เลยนะเราก็บอกโอเคได้ขอคูเก็บเอดมิวินเทอร์เจนก่อนเรียบร้อยฮะครบนะครับทั้งหมด4อันโอเคเราก็สามารถไปยิงบูไปเล่นอะไรกระโปรงกระโหลกกรามันๆได้เร okay. so ื่อยๆแล้วไม่ต one ้องกังวลเรื่องการเก็บเอดมิวินเทอร์เจนว่าจะครบไม่ครบนะฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วโอเคไปต่อครับขึ้นไปชั้นบนปุ๊ขึ้นไปลักลอบแย่ เสาเสาเสาโอ้โหเสาอ่ะโอเคโอเควางปืนกลก่อนนะครับจับจีสลับเป็นไอ้นี่แล้วกันมานู่นนู่นมีรถข้าศึกมานะฮะเห็นไหมขับอยู่ดูโอเคประมาณสองโหลได้นะครับเอ่อกองกำลังภาคพื้นมัน ามาใช้สโมกเลยนะครับในการกำบังมันไว้เนะี่ยอืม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 ยิงก็ยังไม่ตายเนาะโอ้ฝั่งนู้นอำือเออยิงดีเว้ยคปนคนใช้ได้ไดนี่แนะ่จริงซะอาา่าฮะโอ้หลังคาตึกเบอร์เกอร์อ,รอีกอุโ,อโหเยอะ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 นี่แน่เยอะ อะมาทางฝั่งเหนืออีกเนาะซ้ายนะครับมาทางฝั่งเหนือเราเราก็ย้ายย้ายย้ายปืนกลก่อนอ่าโอเควางจ๋าว่าไงึ๊บมันป่าสมมกสกีแล้วอ่ะอืมอืมเริ่มจีมองไม่เห็นแล้วอืมบ้าจริงแต่ผมชอบปืนปืนนี้มากกว่าไอ า v ์ e เนี่ยนะฮะ EVA มันก็นดีแล้วนะแต่ว่าแฮงโก e on the roof behind us เหรออ๋อลูกอู้เพื่อนอ้ากูขอโทษโอ้อโอยเฮียเฟลิไฟตายเลยโอ้ยขอโทษอดทนไว้เอามือกดแผลไว้ก่อนเอามือกดแผลตายแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยโอ้ยกูขอโทษ ผิดไปแล้วเออเฮียมึงฆ่าศึกโอ้โหอ้อยอ้อยมึงยังลั่นมาโดนกูอีกกูขอโทษกูผิดไปแล้วยังยังมึงฆ่าศึกใช่ไหมอืมอืมอืมโอ้เออนี่คือบัตกรรมที่เราได้ยิงเพื่อนไว้ขอโทษผมผิดไปแล้วนี่ตกใจมากเห็นคุณนั่งลั่านอยู่เอาละโอ้ยนี่เดย์อาอามามามาทางเหนือก็ได้มามามาให้เรียบร้อยโอเควางไปซะอันนี้เก็บก่อนแหบเขาให้ เอาละครับสมุกสกีนจะฝั่งเหนือฮะโอเคจะไหเปอร์ไปดิคู่อเข้าให้คู่อเข้าให้คู่เขาเฮ้ยไม่โดนอบคู่อเข้าให้เอ้าเฮ้ยสมุกสกีนขึ้นมองไม่เห็นอืมอืมนี่แน่นี่แน่ขึ้นโกลเหรอจ้าไปไหนละนี่แน่นี่แน่ซ้ำซ้ำ เฮ้ยมันขึ้นหลังคามาแล้วฮนะฮอสตาอันเดรุสจ๋าอืมอย่าขึ้นมาดิปึบอืมอือมอืรม,ม,มไปซะเจน,นพี่เจนเอ้อข,ขูเข้ามาข,ข้างในแล้วเดี๋ยวไม่คงขึ้นไปอีกแล้วตอนนี้ต้องระวังตัวไว้ก่อนนั่นๆๆๆๆเดินกลับเบหรอเดินกลับเหรอนี่แน่นี่แน่ ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกจะมาถอยก็ไม่ทันแล้วอูยอวนนวอ้ยอะไรวะเน,นี่ยชิวไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหยิงยัดลงมาเลยออกจากหลังคาซะอันนั้นน่าจะเป็นโดรนฆ่าดศึกนะครับอ่าออกแล้ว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 โอ้ยอเยอะแค่โดนใครวะโดนเราหรือโดนมันอ๋อเอเนมี่ U A V โอเคฮะของมัน <c oughs> โอเคโอเคโอเคได้เลยได้เลยยังไงครับพี่อ๋อเป็นโดรนของค่าศึกนะครับอุ้ยเฮี้ยรถจะพูดเถอะจะพู่เถอะโอ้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 ขุ่นโกลทั้งนั้นขุ่นโกลทั้งนั้นต้องหาจุดซุ่มเดี๋ยวขอเอาโผปีไปยัดรถก่อนซึ้ง เออเสร็จไปหนึ่ง BTR เรียบร้อยครับไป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 ร้านอาหารใช่ไหมเกี่ยมลูกซองนี่เนี่ยบุกประชิดบุกประชิดบุกประชิดแล้วไหนอีก อดทนไว้โอ้โหเพื่อนร่วงประตูตหลังแม็กดอ,อือจา๋าโอเคมันสั่งให้เราไปคุมโดนนะครับเราก็บอกได้เลยขอเวลาอีกไม่นานอ,อืมอืมอือแป๊บแป๊บสักคู่หนึ่งขอเวลาเออโดนอยู่ไหนออยู่นี่โอเครีลดกัน ออโอเคเก็บแล้วโอ้มอบก่อนหาที่กำบงังมอบแล้วก็กดเลขสี่นะเปิดเลขห้าสี่เลขสีเ่ 4, เป็นเคโมเลขห้ามาเปิดกระเป๋าดโดนอันนี้เป็นของค่าศึกนะครับแต่เราโดมาใช้นะโอเครถบีทีอาร์มันสินะเดีย๋ยวอุ้ยเอี้ยทำไมทำอย่างนี้อือเป็นเรื่องจริงที่ผมตายแล้วตายอีกแล้วน,นะเนี่ยอหันกลับมายังต้องรีโหลดอีกแล้วเพื่อนที่คุ้มกันกูไปไหนหมดเนี่ยไม่คุณห่วยแตกงี้ฮนะไอ้ดัน ผมนี่จะเปิดโดนนี่ไม่ได้เลยมึงนี่นะวิธีดันเอาไปปูมนะฮะน้ำมันเหรอจ๊ะนี่นะตูกู๊บิทีอาร์ได้เลยครับตู๊ บีทพังไปซะแล้วก็แน่นอนครับว่ายัางคงต้องอัดอ้าวไอ้ที่นี่หลังคานี่ยแบบแบบหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังรัดเช็คโยไฟดิม ier, ไม่เช็คได้ไงล่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะโอเคครับตอนนี้เราก็ทำการนั่นมันเรียบร้อยแล้วโอเคเอาสไนเปอร์มาจา๋าว่าไงต่อ แบก a p p e t i t ดีกว่ารูส้สึกว่าเ้ยย,ยังอยู่ตรงนั้นก็ดีก่อรีกรูปได้แล้วนะฮะนะแล้วก็เ,เขาสั่งรีครูปตึกนู้นนะครับแต่ว่าตึกนู้นเนี่ยโดนบอมไปเรียบร้อยแล้วเบอร์เกอร์เหรอโอเคโอเคให้เราไปยึดร้านเบอร์เกอร์โอเคอเอก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่แม่งเต็มร้านเลยไงร้านเบอร์เกอร์เมื่อตะกี้ที่เราเปิดโดรนดูนะฮะนี่นะ ซองไหมหนูนี่นะนี่นะนี่นะไปอยู่ซะคนหนึ่งโอ้โหแฟลชแบงเฮ้ยแมวแมวไปไหนแล้ววะอย่างรวดเร็วว่องไวหายไปแล้วอ่าฮะชั้นหนึ่งฮะเปิดพิเดเตอร์โดรนแป๊บนึง โอ๊อปู่โอเคครับหน้าที่เราคือคุ้มกันเขานะฮะวัน two three ก็คือมันมีคนเจ็บมานั่นแหละนะฮะเขากำลังแบกคนเจ็บมาอยู่นะครับจากโฟลี่เขาแบกคนเจ็บมาคนเจ็บนี่ก็คือประชาชนใช่ไหมเนี่ยเออประชาชนนะฮะที่ว่าโดนแรงระเบิดจากไอคิที่มันตูมลงมาเมื่อกี้นะตอนแรกเขาก็ซ่อนอยู่สวยๆอะแต่ว่าพอโดน ยัดอย่างนี้นี่ไม่ไหวเลยอเออเอ,อ้าวไอ้ที่คิดเหมือนกูอีกว่าห้องนี้ปลอดภัยไอ้ผมคิดว่าห้องนี้ปลอดภัยเลยมันหลบแม่งเอาคนเข้ามายัดอีกเอาแล้วกูติดมึงกูออกไม่ได้เลยโฟลี่เอาไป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 หมอแป๊บแป๊บเปิดพิเดเตอร์โดนก่อนได้เลยพี่สักครู่โอ้โหขี้เยอะชิบหมอือหือผมเยอะมากนะครับแต่เมื่อกี้เทนพลัสกันเลยทีเดียวนะครับ ไอแบบไ้แวบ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 ที่พื้นนั่นคือพวกเรานะครับพวกของเราที่ว่าเอ้ยเป็นมุมกล้องอะจะัดไปอืม5ฟพลัสคอนเฟิร์มหนึ่งสองหนึ่งตู้จัดไปอีกช่วงนี้ผมยัดเรื่อยๆนะฮะมีโดรนก็ใช้ไปนะฮะตู้ไปไอโอ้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 โอโอ เออโอ้โหต้ารักมากเลยเนี่ยนะขอบคุณมากที่มายิงคุ้มกันให้นะน่ารักจริงๆริจ้ากันหนึ่งกันหนึ่งฮอสเต้คูปเนียแกโอ้ฮอสเต้คูปเนียแกสเตชันโอ้โหมากันอย่างเยอะชิบหายแล้ว UAV ออฟไลน์นะครับมีคนสอย UAV เราล่วงไปแล้วเฮ้ยเติร์สออฟไลน์เอาละเอาละ มาแล้วมาหลังคาแล้วฮะเฮ้ยนั่นมันอืมข้าศึกข้าศึกนั่นอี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 กอืมอืมโอ้โหคอนแทคเพียบเลยฮะยิงกดดันไปก่อนครับอย่าให้มันบุกเข้าไปชิดมาได้ฮะมีเอนิมีเฮลิคอปเตอร์มาด้วยจ้า เดาวดิเฮลิคอปเตอร์โอเคนะครับอือโฟลี่บอกว่าตอนนี้เขาเห็นไอ้สติงเกอร์มิสไซล,นนไไลน์นะอยู่ไอ้ร้านโนวาตรงนี้นะครับงไม่ใช่ร้านโนวาสิต้องบอกว่าข้างๆปั๊มน้ำมันอ,นนอนน่านะว่าจริงร้านอาหารดิเนอร์เนี่ยซึ่งในตอนแรกกูก็ไม่ได้หยิบออกมาด้วยนะชูแอบสติงเจอร์อยู่ไหนเด็สติงเจอร์ลนะฮะโอเคเดี๋ยวก็คือตกพอกันเถอะ ซุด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 จัดไปบู๊งเออเรียบร้อยเอ้ยโอ้โหลเปสเพื่อนนี่ผมจะยัดละโอเคฮอรร่วงแล้วครับผมจ้าให้คุ้มกันมึงเหรออ่ะไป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 เพื่ก้าเพื่อนทำหนึงนะโอ้โหลัดกุ๊บมาจากทางเหนือเติมกระสุนแป๊บ เรายืนยืตรงนี้ถ้าจะไม่โอฮะไม่แก่เหรอไอ้นี่มีแล้วเตอร์มาหลบในร้านกันมาเร็วเซคเคนฮีโร j จะ t s ว o อัพนะฮะเฮ้ยกลับเข้ามาเร็วไอ้โอ้โหไฟเบทอะไรวะเนี่ยเจอเนอร์เจอเนอร์โอเคฮะอาพีทโอโอเจ็บมากมากที่ไหนฮอเอาจรวดมายิงฮอสซิ โอ้ไม่เย็ดล้อมล,ลอยลำก่อนรับทราบแล้วครับเอา้าโอ้โหนี่คือความแม่นยำของฮอนะฮะเอ้ยของตรวจยิงก็ไม่ค่อยจะโดนเลยแต่ว่ามันเกิดไปแรงระเบิดนะฮะ,มเ,รระ,เ,ะ,ฮะเมื่อกี้โชคดีมากเบอร์เกมมันช่วยเราก็เลยง่ายหน่อยออกจากที่นี่ก็เถอะเอ้าอีเหีเ้ยเพื่อนล่วงอีกแล้วไม่เสียไปอีกคนนึงแล้วโอ้น้องสารออกจากนี่กันเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่นะตะวัดแม่งไปเร็ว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 นั่นใครนั่นศัตรูนี่หว่เเาเฮ้เราจะออกเราจะเราจะออกจากที่นี่กันแล้วนะไปเร็วไปเร็วไปเร็วออกมาเลยเพื่อนออกมาออกมาโอเค้ฮะเขาจะรีฟลุปก,กันเออ่ทางด้านเซานะครับด้านใต้นะครับไปเร็วเออเฮ้ยนี่ใครอ๋อนี่เพื่อนอู้บังแบกอภิจิตร์เลยเหรอเนะี่ย เอปฟอร์มสัตว์เอามาๆๆๆมามามากับบ้านเร็วกับบ้านเร็วเพื่อนเอ้าผมติดอะไรเนี่ยวิเซ่เองะเอาละโอเคนี่ก็คือคอนววยนะครับที่เขาลงมาจากทางด่วนตรงนี้นะเมื่อกี้ที่เห็นว่าเขามารับเราแล้วนะครับไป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 เออคือรถไปด้วยไปด้วยเอาละโอเคทีมงานเราก็รีปกลับมาแล้วเห็นหมเริ่มเดินวิ่งผ่านร้านเบอร์เกอร์ออกมาหมดแล้วนะครับนี่เป็นการต่อสู้ปกป้องบ้านเกิด นะครับของเหล่าบรรดาหน่วยของจ่าโฟลีนะจ๊ะและหน่วยเดือดเอดืเอบอกว่าตอนนี้มีประมาณ2,000ชีวิตนะครับประชาชนนะที่ตอนนี้ไปอยู่ออเคเดียแล้วนะครับนั้นะถ้าคุณมีครอบครัวที่นั่นก็โชคดีแล้วนะก็คือสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ส่วนหนึ่งนะครับโอเคไว้เจอกันใคลิปหน้านะคลิปี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันจ้ะ